ตัวตำแหน่งของเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะติดตั้งเข้าไปด้านในนะคะ วิศวกรดีไซน์มาเพื่อความ safety ปลอดภัยนะ
ดูแล
อันนี้ฝากไว้สำหรับผู้หญิงถ้าเราจำเป็นจะต้องดูแลรักษารถยนต์ของเราเองนะคะ ดูง่ายๆเลยสำหรับรถยนต์ Ford นะคะเขาเรียกว่าจะมี 3 เหลือง AGM นะคะ เป็นแบตเตอรี่ที่จ่ายกำลังไฟเต็มที่และสูงแผงข้างเบาะหนังพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังหัวเกียร์รถนะคะ
กับเกียร์
ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็วางกุญแจไว้ตรงไหนในรถก็ได้นะทุกคนแล้วก็กดปุ่ม start ถ้ารถใหม่ป้ายแดงคุณภาพน้ำมันเครื่องนี่ 100%นะคะ เราสามารถเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องของเราเองโหมดขับเคลื่อนนะคะ
ได้เคลื่อนสี่
เรากดปุ่มด้านล่างนะคะ ที่เป็นแถบบาร์ยาวๆตัวนี้ค่ะ ที่หน้าจอเราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะให้ลงเขาอัตโนมัตินี่กดตัวนี้นะคะ ให้ล็อกแบบนี้ หรือจะให้ล็อกเฟืองท้ายด้านหลังนะคะ เราปิดฝาท้ายด้วยแบบมือเดียวได้นะ ตัวนี้มันก็จะเบาๆโช้คนะคะ
หัวนะคะ
ตัวนี้จะปรับได้ทั้งหมด 8 ระดับเลยนกตัวนี้นะคะ
ตัวปีก
เป็นปีกนกปรับองศาของ Pro Fender
สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้ส้มจี๊ดอยู่กับรถรุ่นสปอร์ตรุ่นท็อปคันนี้ค่ะ เป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อราคา 1,059,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ คันนี้แต่งหล่อมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นสีขาวค่ะ ตัวรถนะคะ ใส่ชุดวายใส่ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วค่ะ แล้วก็ใส่โช้คนะคะ ตัวสุดยอดเลยนะ ตัวนี้ตัวท็อป OEM เลยค่ะ แต่งโทนเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีขาวดำค่ะ เดี๋ยวส้มจะพามารีวิวมาดูกันทั้งคันเลยนะคะ ว่าคันนี้เสริมหล่ออะไรกันบ้างนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องส้มจี๊ดด้วยนะคะ คันนี้นะคะ โทนสีเนี่ยเขาแต่งเป็นสีขาวเนาะแล้วก็ทำตัดสีดำค่ะ คือขาวคลีนแล้วก็ดูหล่อมากๆเลยนะคะ ดูกระจังด้านหน้าค่ะ คันนี้เราใส่กระจังหน้า FORD Ford นะคะเขาเรียกว่าทรง Ranger Raptor V6 ค่ะ เพิ่มไฟสีส้มเป็นไฟ LED แบบนี้ค่ะ ไฟหน้าเขาก็เป็นทรง C-Cam ค่ะ ไฟหน้าเนี่ยนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่น Next Gen Ranger ตัวใหม่นะคะ รถที่วิ่งหน้าหรือหลังเราเนี่ยจะเห็นไฟหน้าเรา daylight ตัวนี้ค่ะ ได้ชัดเจนเลยเป็นตัว C แบบนี้นะคะ เห็นแล้วจะรู้เลยว่าเราคือ Next Gen Ranger นั่นเองนะคะ ไฟหน้า LED นะคะส่องสว่างมากๆเลย ไฟเลี้ยวนะคะก็อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนไฟด้านล่างก็เป็นไฟตัดหมอกค่ะ เป็นไฟ LED นะคะ ช่วยเพิ่มความสว่าง เวลาที่เราหักล้อเลี้ยวด้วยอย่างเช่น ถ้าเราหักล้อด้านซ้าย มันจะเพิ่มความสว่างตรงนี้ให้เราอัตโนมัติเลย หักล้อเลี้ยวไปด้านขวานะคะ ยามที่ขับขี่ตอนกลางคืนนะคะ มันก็จะเพิ่มไฟด้านนั้นที่เราขับขี่ เลี้ยวไปนั่นเองนะคะทำให้วิสัยทัศน์ในการขับขี่นะคะ ในยามกลางคืนดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูชุดแต่งกันต่อนะคะสำหรับชุดแต่งกันชนหน้าตัวนี้นะคะ ถ้าเหมือนรถเก๋งเนี่ยเขาก็จะเรียกสเกิร์ตหน้านั่นเองนะคะคันนี้เขาเรียกว่าชุดแต่งวายนะคะ ก็คือครอบกันชนด้านหน้าเข้าไปตัวเซตนี้นะคะ นี่ตั้งแต่ชิ้นนี้นะยาวไปเลยนะคะ แล้วก็ครอบด้านหน้าเข้าไป แล้วก็ คันนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นพิเศษเลยนะคะ คางเนี่ยปกติเขาจะเป็นสีเทานะคะ แต่คันนี้ลูกค้านะคะอยากได้ดูดุๆหน่อยนะคะ ก็เลยทำเป็นสีดำทั้งชิ้นงานเลยนะคะ เท่มากๆเลย แล้วก็ข้างล่างเนี่ยปกติแล้วรุ่นสปอร์ตเขาจะมีหูลากจูงนะคะ2ตำแหน่งนะคะ ตัวนี้สามารถลากจูงได้จริงเขายึดกับตัวชัดซีเลยนะคะ ทุกคนสามารถใช้งานและลากจูงได้จริงค่ะดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูในส่วนด้านข้างกันต่อนะคะ ว่าคันนี้เราใส่ล้ออะไรให้กับลูกค้าค่ะ คันนี้ค่ะใส่ล้อหล่อมากๆเลยนะคะ ล้อเนี่ยเป็นแบรนด์ของ Oasis ค่ะ เป็นสีนะคะดำแล้วก็ตัดด้วยงานโครเมียม แล้วก็มีเม็ดหมุดตัวนี้นะคะ รอบๆตัวล้อแม็กด้วยนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กนะคะ ก็ลายจะคล้ายๆดาวหรือดอกไม้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะดูนะว่ามันเป็นลายแบบไหนนะ แต่ถ้าส้มมองก็จะเหมือนลายดาวนะคะ ผสมกับลายดอกไม้หรือว่าตัว Y นั่นเองนะคะ ตัวยางเนี่ยก็ใส่เป็นยาง 33 นะคะ 12.5 R20 นะคะ ยางก็เป็นของ Cosmic ค่ะตัวนี้นะคะ สเปคยางตัวนี้จะเป็นยาง Raptor นะคะ เป็นยาง RT นะคะ ยาง RT เนี่ย ก็จะเป็นยางสเปคระหว่าง AT นะคะ คือ AT เนี่ยจะเป็นดอกยาง ออฟโรดนะคะ ที่สามารถลุยทั้งถนนดำนะคะ หรือว่าถนนลูกรังได้ แต่ RT เนี่ยจะเป็นดอกยางที่จะลุยขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ส่วนยาง MT Mud Terrain ก็จะเหมาะกับยางที่แบบสเปคสายลุยนะ ลูกค้าที่แบบแนวออฟโรดจ๋าๆเข้าป่าลุยตะกุยแบบนั้นนะ ก็สามารถเลือกสภาพยางได้ตามที่เราต้องการค่ะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นเบรกเนี่ยระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกค่ะ ล้อนะคะ เราเปลี่ยนลายเท่ๆไปแล้ว มาดูช่วงล่างกันต่อเลยนะคะ คันนี้เปลี่ยนปีกนกนะคะ เปลี่ยนโช้ค OEM 2.5 นะคะ เป็นของงาน Profender กระบอกโช้คเนี่ยจะใหญ่มากๆเลยนะคะ กระบอกโช้คใหญ่นะคะ มีตัว sub tank แยกด้วยนะคะ นี่เป็นสายถักอยู่ด้านข้างตรงนี้ ตัวนี้เนี่ยตัวหัวโช้คนะคะ ตัวนี้จะปรับได้ทั้งหมด 8 ระดับเลย ระดับ 1 คือนุ่มสุดนะคะ ระดับ 8 คือหนึบสุดนะคะ ลูกค้าเนี่ย เปลี่ยนเพราะเนื่องจากว่าอยากได้ช่วงล่างที่ firm แน่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวโช้คตัวนี้เนี่ยดีมากๆนะคะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะปรับระดับนะคะ มีเกลียว strut ตรงนี้นะคะ ปรับระดับความสูงได้นะคะ ของโช้คเนี่ยปรับเพิ่มไป 2 นิ้วได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวปีกนกตัวนี้นะคะ เป็นปีกนกปรับองศาของ Profender นะคะ การที่เราใส่ปีกนกนะคะ ก็ช่วยลดอาการการกินหน้ายางได้นะคะทำให้องศาเขาเรียกว่า camber caster นะคะ กับล้อเนี่ยกลับมาตั้งตรงนะคะ เหมือนกับล้อเดิมที่เราออกไปจากโรงงานนั่นเอง เพราะว่า ล้อเราเนี่ยเปลี่ยนสเปคที่ใหญ่ขึ้น ยางเปลี่ยนสเปคที่ใหญ่ขึ้นนะคะ การที่เราใส่ปีกนกเนี่ยอาจจะเพิ่มเงินแค่นิดหน่อยนะทุกคนประมาณ10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าลดอาการการกินหน้ายาง ช่วย save ยืดอายุการใช้งานของยางของเราได้นั่นเองค่ะทุกคนคิ้วล้อนะคะ ทรงนี้เนี่ยจะมากับชุด Y นะคะ ชุดกันชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้เรียกว่าคิ้วล้อชุด Y นะคะ ใส่ตัวนี้ไซส์ประมาณ 6 นิ้วครึ่งถึง 7 นิ้วนะคะ ปกป้องตัวรถได้ดีมากๆเลยนะคะ พอใส่กับยาง 33 แล้วรับกันดีมากนะคะ ตัวมิติล้อกับตัวคิ้วเนี่ยนะคะ พอดีกันเลยนะคะ สวยมากๆเลย ตัวรถนะคะ กระจกเองเนี่ยจะเป็นสีเทาดำค่ะ แก้มข้างนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ มีเขียนคำว่าเทอร์โบเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนั่นเองค่ะทุกคน คันนี้เรามีติดตั้งโช้คนะคะ ด้านหน้าคู่หน้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ รถเดิมๆเขาจะไม่มีตัวโช้คอัพคู่หน้าแบบนี้มาให้ลูกค้านะคะ อยากให้ติดตั้งเพิ่มเติมก็แจ้งได้เลยแบบนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ สังเกตนะคะ ตัวตำแหน่งของเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะติดตั้งเข้าไปด้านในนะคะ วิศวกรดีไซน์มาเพื่อความ safety ปลอดภัยนะคะ ให้ตัวห้องเครื่องกับกันชนด้านหน้าเนี่ยมันห่างกันมี space ตรงนี้นะคะ ที่มันห่างกันเพราะว่าถ้าเกิดเหตุรถชนขึ้นมานะคะ มันจะชนแล้วไม่ถึงห้องเครื่องนั่นเองนะคะ ช่วยให้เราเนี่ย safety ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนตัวของเหลวต่างๆ บนหน้าห้องเครื่องที่เราจำเป็นจะต้องดูแลนะ อันนี้ฝากไว้สำหรับผู้หญิงถ้าเราจำเป็นจะต้องดูแลรักษารถยนต์ของเราเองนะคะ ดูง่ายๆเลยสำหรับรถยนต์ฟอร์ดนะคะเขาเรียกว่าจะมี3เหลือง นี่เหลืองแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว น้ำหล่อเย็นนะคะ ก็จะมีขีดบนขีดล่างให้เราสังเกตดูนะคะ ให้มันไม่ต่ำกว่าขีดล่างแค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้กระปุกน้ำมันเบรกค่ะ และอีกเหลืองนึงตรงกลางค่ะ ตรงห้องเครื่องตรงนู้นนะคะ ตรงเครื่องยนต์ ตัวนี้คือตัวก้านวัดนะคะ ตรวจวัดน้ำมันเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ ก็จะมีขีดบนขีดล่างนะคะ ก็ดูแลรักษารถกันง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ ระบบน้ำนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านขวามือจะเกี่ยวกับเรื่องระบบไฟนะคะ วิศวกรดีไซน์ให้มันแยกกันนะคะ แบตเตอรี่ของเราเนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่เขาเรียกว่าแบตเตอรี่ AGM นะคะ เป็นแบตเตอรี่ที่จ่ายกำลังไฟเต็มที่และสูงสุดนะคะ เพราะว่าระบบรถยนต์ Ford ของเราใน Gen Ranger เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยใช้ระบบไฟค่อนข้างสูงเลยนะคะ แล้วก็แบตตัวนี้เนี่ยจ่ายไฟเร็ว แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงด้วยนะคะทุกคนนะก็แนะนำให้ตรวจเช็คตามระยะต่างๆ นั่นเองนะคะ ที่เราแนะนำไปอย่างรถยนต์ Ford เนี่ยก็เช็คระยะทุก 15,000 กิโลนะคะ หรือว่า 12 เดือนนะคะ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันก็แล้วแต่รอบนะคะ ก็ดูเปอร์เซ็นต์ตามค่าวัด ที่หน้าจอหรือในมือถือเราได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องฟิวส์นะคะ นี่ค่ะ พัดลมตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วนะคะ ทุกคน การที่เป็นพัดลมไฟฟ้านะคะ การทำงานของเขาเนี่ยก็จะทำงานคือแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์ auto อัตโนมัติเลย ถ้าเราดับรถแล้วเนี่ย ตัวพัดลมเองเนี่ย ถ้ามันตรวจวัดว่าเครื่องยนต์ยังร้อนอยู่เขาก็ยังจะทำงานให้อัตโนมัติเลยนะคะ คือเราสามารถแบบจอดรถปุ๊บเราขับมาทางยาวๆไกลๆ ถ้ารถเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องจอดรถหยุดก่อนเพื่อแบบ warm เครื่องให้เครื่องมันเย็นก่อน ถึงจะดับรถถูกไหมคะทุกคน แต่ตัวนี้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ เพราะว่า เทคโนโลยีใหม่นะคะ ก็สามารถดับรถได้เลยนะคะ เขาจะทำงานให้อัตโนมัติเลยค่ะสำหรับรถ Next Gen Ranger ตัวนี้นะคะ ก็คือห้องเครื่องมันเย็นเรียบร้อยแล้ว พัดลมเขาก็จะปิดให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะทุกคนดีมากๆเลยค่ะ สำหรับกระจกเรานะคะ ก็สามารถที่จะพับนะออโต้ให้สมมุติถ้าเราล็อกรถแล้วเนี่ยกระจกจะพับให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะปลดล็อกรถนี่กระจกก็จะกางให้เราออโต้นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับรถ Next Gen Ranger นะคะ แล้วก็ถ้าเราอยู่ในรัศมีรถประมาณ 70 เซนค่ะ สอดมือปุ๊บรถปลดล็อกให้นะคะ กดตัวนี้ค่ะ รถก็จะล็อกให้แบบนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ระบบรถยนต์ Ford นะคะส้มพูดตั้งแต่รุ่นก่อนแล้วนะ กับท่านไหนที่กังวลนะคะ บ้านเราเนี่ยมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างเยอะนะ อาจจะมีการเฉี่ยวชน กระจกเขาสามารถจะหักไปด้านหน้าแบบนี้ได้นะคะ เขาดีไซน์มาให้เป็นแบบนี้นะคะ สมมติเกิดมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนไม่เป็นไรเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลพากลับมานี่สามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน เบ้ารองมือจับเราติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ป้องกันรอยเล็บรอยกุญแจนะคะ ต่างๆที่จะเกิดกับตัวสีรถได้ค่ะ เปอร์เซ็นต์ฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ชอบเปอร์เซ็นต์แบบไหนขับสบายๆด้านหน้าสัก 40 รอบคันสัก 60 จะขับสบายตานะคะ ขับอยู่ในเมืองแต่ถ้าใครแบบขับอยู่ส่วนใหญ่ในเมืองอยากได้ 60 รอบคันก็แจ้งได้นะคะ ถ้า 80 ก็มืดหน่อยนะคะ ต้องการความ p r i v a t ก็บอกได้ติดตั้งตัวกันสาดเพิ่มเติมเข้าไปให้นะคะ 4 ชิ้นเลยตกแต่งสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถค่ะ เป็นแถบแบบนี้พร้อมอักษรโลโก้ Ranger นะคะ เพิ่มเติมให้บันไดข้างแบบนี้มาจากโรงงานป้องกันการลื่นนะคะเซาะร่องมาให้เรียบร้อยนะคะ ขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ มาดูกันต่อด้านท้ายของตัวรถค่ะ ติดตั้งฝาถังน้ำมันเพิ่มเติมให้ลูกค้าค่ะ ตัวนี้ก็จะมีลวดลายนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เป็นลายขีดตารางแบบนี้นะคะ ถ้ารถล็อกฝาถังก็จะล็อกด้วย เมื่อกี้ส้มปลดล็อกแล้วนะก็เลยเปิดฝาถังได้ น้ำมันเติมดีเซลค่ะ B20 ค่ะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช้งานเราก็ปิดล็อกแบบนี้ได้เลยนะคะ ป้องกันริ้วรอยนะคะ ที่อาจจะเกิดกับตัวรถได้ เพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เด็กปั๊มเปิดบ่อยมากนะคะ ทุกคน คิ้วล้อนะคะ ติดตั้ง มาทั้งหมด 4 คิ้วล้อนะ ไซส์เดียวกันนะคะ หน้าหลังล้อยางด้านล่างด้านหลังนะคะ สเปคเดียวกันค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ เราก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ช่วงล่างด้วยเช่นกันก็คือโช้คเนี่ยเราใส่เป็นโช้ค OEM 2.5 เป็นกระบอกโช้คที่ใหญ่กว่าตัวเดิม เพราะตัวเดิมมันจะเป็น 2.0 นะคะทุกคน ตัวนี้เป็นโช้คอัพแต่งนะคะ ลูกค้าอยากได้ช่วงล่างที่ firm ที่แน่นที่ดีมากยิ่งขึ้น ติดตั้งแบบไขว้เหมือนเดิมนะคะ กับตัวรถที่ติดตั้งมา ตัวนี้เป็นกระบอกโช้คนะคะ ก็สามารถปรับระดับความนุ่มหนึบได้นะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ สายท่อก็จะเป็นสายแบบถักเลยนะคะ คุณภาพดี บันไดเหยียบข้างมาจากโรงงานเรียบร้อยอยู่แล้ว นี่สามารถเหยียบบันไดท้ายหยิบสัมภาระด้านหลังตัวรถได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสำหรับรถ Next Gen Ranger นะคะ ขอบกระบะตัวนี้นะคะ เวลาเราก้าวขึ้นลงก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ ก็คือป้องกันพวกรอยขีดข่วนที่จะเกิดกับตัวรถขอบกระบะเราได้เวลาเราขนย้ายสินค้าต่างๆนั่นเองค่ะ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ก็เป็นไฟท้าย LED ค่ะ มาจากโรงงานเรียบร้อยอยู่แล้ว ติดตั้งข้อไฟท้ายเพิ่มเติมให้สำหรับรถรุ่นสปอร์ตจะมีโลโก้ 4x4 แบบนี้มาให้สำหรับรุ่นขับ 4 นะ กับคำว่าสปอร์ตแบบนี้เป็นตัวนูนที่มาจากโรงงานนะคะ ส่วนด้านล่าง Acrylic Ranger ตัวนี้เป็นสิ่งที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเป็นชุดอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มนะคะ ไฟเบรกอยู่ด้านบน มือจับอยู่ด้านบน กล้องถอยหลังนะคะ โลโก้ Ford สีน้ำเงินนะคะ เป็นโลโก้วงรีตัวนี้เป็น ตัว Next Gen Ranger ตัวใหม่ก็จะเป็นโลโก้แบบนี้ กันชนท้ายมาจากโรงงานนะคะ สีก็จะเป็นสีเทาดำค่ะ มีตัวแถบกันลื่นมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนกระบะท้ายเองนะคะ ก็จะลึกขึ้นมากๆเลยนะคะ กับตัวใหม่นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวส้มเปิดให้ดูนะคะ กระบะท้ายตัวนี้ก็จะมีฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ เราปิดฝาท้ายด้วยแบบมือเดียวได้นะ ตัวนี้มันก็จะเบาๆนะคะ เนี่ยบรรทุกสิ่งของได้เยอะเลยนะคะ ความลึกของกระบะตัวนี้ 540 มิลลิเมตรเลยนะคะ บรรทุกของได้เยอะจริงๆเลยเนี่ย ปิดฝาท้ายมือเดียวได้เลยนะคะ ทุกคน ดีมากๆเลย เดี๋ยวส้มพาไปดูภายในของตัวรถกันต่อนะคะ ว่าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรที่น่าใช้บ้างนะคะ นี่ค่ะสำหรับด้านหลังตัวรถนะคะรถรุ่นสปอร์ตจะมีตัวแอร์ตอนหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรับเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่ค่ะ แอร์เย็นเร็วนะคะ สะดวกสบายเวลาลูกค้าเดินทางไปต่างจังหวัดก็ไม่เมื่อยล้านะ เบาะก็นั่งสบายนะคะ นุ่มหนา สอดเท้าใต้ที่นั่งได้ค่ะ สมมติถ้าเด็กนั่งด้านหลังไม่ต้องกังวลเลย สามารถใช้ฟังก์ชันล็อกเด็กได้นะคะ ไม่ให้เด็กเปิดประตูออกมาจากในตัวรถนั่นเองขณะที่รถขับเคลื่อนไป ส่วนคนขับนะคะ นี่ห้องโดยสารด้านหน้าเรามาดูกัน แผงข้างเบาะหนังพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังหัวเกียร์หุ้มหนังมาครบทั้งหมดเลยนะคะ แบบนี้ได้มาจากโรงงานนะคะ มือจับเขาดีไซน์ใหม่นะคะ ใช้งานสะดวกมากขึ้น เปิดด้านล่างก็ได้ข้างบนก็ได้นะคะ กระจกก็เป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะคะ แผงข้างหูช้างนะคะ ก็พับไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็นตัว ปลดล็อกนะคะ เติมน้ำมันได้ ไม่ต้องไปหานะที่เปิดฝา เติมน้ำมันไม่ต้องหาแล้วนะ รถ Ford คือคุณแค่ปลดล็อกนะคะ ก็สามารถจะเติมน้ำมันได้เลยนะคะ ส่วนกุญแจเองจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ค่ะนะคะ ใช้งานง่ายๆ ปลดล็อกล็อกรถนะคะ หรือว่าสาธิตที่ประตูที่ส้มสาธิตไปเมื่อกี้นี้ทุกคน ระบบรถใช้งานง่ายๆนะคะ เหยียบเบรกกดสตาร์ทนะคะ ก็ใช้งานได้เลย ระบบไฟจะอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยทั้งหมดนะคะกับรถนะคะ ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็วางกุญแจไว้ตรงไหนในรถก็ได้นะทุกคน แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนี่ค่ะ คือการใช้งานของเขา พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยเขาเรียกว่าผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า หรือว่าเป็นระบบเขาเรียกว่า e-part นั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวส้มจะสาธิตให้ดูว่าพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยมันดีอย่างไรนะคะทุกคน ผู้หญิงใช้งานง่ายไหมนะ อาจจะมีความกังวลขับรถเล็กมาก่อนนะ มาดูส้มจะใช้แค่นิ้วเดียวทุกคน เห็นไหม อันนี้คือการหัก พวงมาลัยเห็นไหมคะ ดูล้อนะทุกคน เห็นไหมคะ นี่คือใช้นิ้วเดียวสามารถหักพวงมาลัยได้นะคะเพราะว่ารถคันนี้เขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองนะคะมันก็สามารถจะใช้นิ้วเดียวสามารถหักพวงมาลัยแบบนี้ได้นั่นเองค่ะทุกคน ส่วนหน้าจอนะคะตัวนี้ก็จะได้หน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีโหมดนะคะที่เราสามารถเลือกได้นี่เดี๋ยวส้มจะเลื่อนให้ดูนะ เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ Ford เลยนะคะมีระบบการซ่อมบำรุงรถยนต์นะคะ ถ้ารถใหม่ป้ายแดงคุณภาพน้ำมันเครื่องนี่ 100% นะคะเราสามารถเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องของเราเองได้เลยนะคะใช้งานไปเรื่อยๆจะลดไป 80 70 20 นะคะลดไป 5% เลยแบบนี้เราก็นำรถเอาไปเช็คระยะนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเท่านั้นเองนะคะง่ายๆหรือว่าจะตรวจเช็คจาก ที่สมาร์ทโฟนเราก็ได้นะคะส่วนพวงมาลัยนะคะมาดูที่พวงมาลัยกัน ด้านขวาควบคุมตัวหน้าจอตัวนี้นะคะด้านซ้ายก็จะมีฟังก์ชัน Cruise Control จำกัดความเร็วนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานเสียง พาสมาที่หน้าจอหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะคะ หน้าจอ 10 นิ้วมีจุดไข่ปลา 6 เมตรตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยมีวิทยุโทรศัพท์มีเดี่ยว Apple CarPlay Android Auto มีคู่มือนะคะใส่เข้ามาในนี้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนอันที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องรถยนต์นะคะสามารถนะคะใช้งานสมรรถนะออฟโรดได้ตั้งค่าได้เลยตอนที่เราขับขี่เปลี่ยนโหมดขับต่างๆนะคะระบบช่วยขับนะคะต่างๆนี้เราสามารถตั้งค่าได้เลยโหมดขับเคลื่อน4ล้อนะคะเรากดปุ่มด้านล่างนะคะที่เป็นแถบบาร์ยาวๆตัวนี้ค่ะ นี่ภาพจะขึ้นที่หน้าจอเราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะให้ลงเขาอัตโนมัตินี่กดตัวนี้นะคะให้ล็อกแบบนี้หรือจะให้ล็อกเฟืองท้ายด้านหลังมันจะขึ้นสัญลักษณ์ไฟสีส้มแบบนี้นะคะก็สามารถใช้งานง่ายๆเลยนะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ6 speed บวกเพิ่มเกียร์ลบลดเกียร์นะคะปรับเปลี่ยนเกียร์เองเลื่อนมาที่เกียร์ M นะคะโหมดขับขี่นะคะคือ Drive Mode เนี่ยเราสามารถขับได้นะคะขับ2ก็คือขับถนนดำปกตินะคะขับ4ความเร็วสูงนะคะหรือขับ4ความเร็วต่ำนะคะการที่เราจะเปลี่ยนเกียร์นะคะขับ4ความเร็วต่ำเนี่ยเราจะจำเป็นจะต้องจอดรถแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์นะคะทุกคนนะคะ ถ้าขับ4ความเร็วสูงก็เปลี่ยนโหมดได้เลยปกติค่ะทุกคนสำหรับรถ Next Gen Ranger นะคะก็จะมีแท่นชาร์จไฟแบบไร้สายอยู่ด้านล่างลูกค้าสามารถวางโทรศัพท์ได้เลยสมาร์ทโฟนรุ่นที่รองรับการชาร์จไฟแบบไร้สายแล้วก็มีช่อง USB Type C ด้วยนะคะตัวนี้สามารถปรับแอร์ได้นะนี่เลื่อนอุณหภูมิเองได้เนี่ยเพิ่มลดเองนะบนหน้าจอนะคะเลื่อนแบบนี้ก็ได้นะคะที่หน้าจอกดบวกกดลบนะคะนี่เปลี่ยนเองได้นะคะแล้วก็ด้านบนกระจกตัวนี้ก็จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะทุกคนเวลาที่ มีรถนะคะที่มาในด้านหลังที่เรามองที่กระจกเนี่ยมันแยงตานะคะรูรับแสงตัวเนี้ยมันจะตัดลดแสงนะคะสะท้อนด้านหลังให้อัตโนมัติเลยไฟที่เขาขับแยงตาเรานั่นเองเวลาตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็มีตัวม่านบังแดดนะสองฝั่งมาให้ครบเลยตัวแว่นนะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้านี่ค่ะส่องสว่างมาให้ครบเลยสมมติกรณีถ้ามีคนโทรศัพท์เข้ามานะคะเราก็สามารถพูดได้เลยเพราะว่ามีไมค์ลำโพงอยู่ด้านบนนะคะแค่เชื่อมสมาร์ทโฟนนะคะของเรากับตัวหน้าจอเขาเรียกว่าตัวนี้เนี่ยเขาเรียก Ford Pass นะคะแล้วก็ Sync 4 4A แค่เราเชื่อมระบบ รถเรากับโทรศัพท์เรานะคะก็สามารถจะสั่งงานนะคะ สตาร์ทรถล็อกรถนะคะเช็คพิกัดรถได้จากมือถือของเรานั่นเองนะคะเวลาก้าวลงรถนะคะทุกคน ง่ายๆเลยนะคะเพื่อรักษาปีกเบาะของเราค่ะก้าวขาแบบนี้แล้วก็ลงมาค่ะ แบบนี้นะคะการลงรถที่ถูกต้องนะคะฝากไว้บางท่านติดบันไดเหล็กฮาร์เมอร์นะคะแล้วเท้าน่องเราอาจจะ มีริ้วรอยได้นะคะเพราะว่ารุ่นใหม่เขาจะมีตัวแถบกันลื่นนะคะทุกคนก้าวลงแบบเมื่อกี้ช่วยรักษาปีกเบาะและรักษาขาสวยๆของเราด้วยค่ะคันนี้สำหรับท่านใดที่ชอบนะคะกับรถขับเคลื่อน4ล้อราคาอยู่ที่1,059,000 บาทนะคะรุ่นสปอร์ตนะคะ รถที่มีฟังก์ชัน safety ปลอดภัยมาให้ครบแอร์แบ็ก6ใบระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะระบบเบรกนะคะ safety ปลอดภัยมาให้ครบและมีระบบขับเคลื่อน4ล้อนะคะถ้าใครสนใจสามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยที่เบอร์ 0922599346 ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะอยากได้รถหล่อๆสวยๆทักเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวส้มจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ส้มจี๊ดด้วยนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะจะเอารถหล่อๆสวยๆมาฝากกันอีกค่ะบ๊ายบายค่ะ